ชายโรคจิตชอบแล่เนื้อมนุษย์เอามาสวมใส่ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็ไปฟังพร้อมกันกับรายการแมวจะเล่า เอ็ดกีนเกิดเมื่อปี 1906 เขาเติบโตมาในครอบครัวชาวไร่ในรัฐวิสคอนซิน ด้วยความที่ออกัสทาแม่ของเอ็ดเลี้ยงดูเขามาแบบใกล้ชิด ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันในละแวกบ้าน โดยเฉพาะเด็กเพศหญิง แม่เน้นย้ำว่าพวกเธอล้วนบาปหนา ยกเว้นแม่เท่านั้น เอ็ดไม่ควรไปคบหา คำสอนนี้ออกัสทาได้ตอกย้ำทั้งคู่ เอ็ดและเฮนรี่ ลูกชายคนโต ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้คบหาใครและไม่ได้แต่งงาน ในปี 1940 พ่อของเอ็ดก็ตายด้วยอาการหัวใจวาย สืบเนื่องมาจากปัญหาแอลกอฮอลิซึม ทำให้กิจการฟาร์มตกเป็นภาระของแม่และลูกชายทั้งสอง แต่คนที่รับภาระหนักสุดคือเฮนรี่ที่ต้องทำงานอื่นเพื่อหารายได้เสริมมาช่วยครอบครัว ทำให้เขามีปากเสียงกับแม่บ่อยครั้ง และเอ็ดจะเข้าข้างแม่เสมอ ถึงแม้ว่าบางครั้งแม่จะเป็นคนผิด ปี 1944 เฮนรี่ก็ตายเพราะถูกไฟคอกในแปลงข้าวโพด มีพยานบอกว่าเห็นเอ็ดอยู่กับเฮนรี่ไม่นานก่อนหน้านั้น ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าจะเป็นฝีมือของเอ็ดที่สังหารเฮนรี่ เพราะเขาชอบมีปากเสียงกับแม่ ถ้าเฮนรี่ตายไป เขาก็จะได้อยู่กับแม่เพียงสองคนเท่านั้น แต่ภายในปีถัดมาออกัสทาก็ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน ทำให้เธอเป็นอัมพาตและตายในปีนั้น สร้างความโศกเศร้าให้กับเอ็ดอย่างมาก และด้วยเหตุนี้ที่น่าจะมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเอ็ดอย่างมาก กิจกรรมวิปริตของเอ็ดเริ่มต้นขึ้นในปี 1947 เมื่อเขาคิดถึงแม่มาก เขาก็เลยไปขุดหลุมศพเอาร่างของแม่กลับบ้าน แต่กลายเป็นศพหญิงรายอื่น ซึ่งเอ็ดเข้าใจผิดคิดว่าเป็นร่างของแม่ เอ็ดลอกผิวหนังทั้งตัวจากศพมาเย็บเป็นชุดหนังมนุษย์ แล้วเขาก็เอามาสวมใส่ สวมบทบาทเป็นแม่ ดำเนินชีวิตในบ้าน ในการทำชุดหนังมนุษย์นั้น เอ็ดไม่ได้ทำเพียงแค่ชุดเดียว เขายังขุดศพอื่นๆ ในละแวกบ้านมาทำชุดเพิ่มอีกด้วย ส่วนเหยื่อฆาตกรของเอ็ดนั้นเริ่มต้นเป็นข่าวในปี 1947 เมื่อเบอร์นิส วอร์เดน หญิงเจ้าของร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างหายตัวไปจากร้านในวันที่ 16 พฤศจิกายน แต่เอ็ดทิ้งเบาะแสสำคัญไว้ คือเขามาที่ร้านเมื่อตอนเย็นวันก่อน และได้พบกับแฟรงค์ลูกชายของเบอร์นิส เอ็ดบอกกับเขาว่าจะกลับมาที่ร้านอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อมารับสารต้านเลือดแข็ง เอ็ดจึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัย ตำรวจขอเข้าตรวจค้นที่พักของเอ็ด แล้วก็พบภาพสุดสยอง ร่างของเบอร์นิสโดนตัดศีรษะแล้วห้อยหัวลงมา ยิ่งไปกว่านั้น ตำรวจยังเจอชิ้นส่วนมนุษย์ที่พอประเมินได้ว่าประมาณ 50 คน และยังมีชิ้นส่วนร่างกายที่ประกอบเป็นร่างไม่ได้อีกหลายชิ้น ที่เอ็ดล้วนขุดมาจากสามสุสานในเมืองนั้น ในจำนวนนี้มีร่างของเมรีโฮแกน หญิงเจ้าของร้านที่หายตัวไปเมื่อ 1954 เป็นคดีตำรวจยังปิดไม่ได้ เพราะพบเพียงปลอกกระสุนและรอยเลือดในที่เกิดเหตุเท่านั้น พอสรุปได้ว่าเธอคือเหยื่อสังหารรายแรกของเอ็ด ซึ่งเอ็ดปฏิเสธที่จะให้การในคดีสังหารนี้ เขาอ้างว่าผ่านมานานแล้วทำให้เขาจำรายละเอียดไม่ได้ เอ็ดยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยต่อการหายสาบสูญของเอเวอร์ลีน ฮาร์ตลี พี่เลี้ยงเด็กที่หายตัวไปในปี 1953 แต่ยังไม่มีพยานหลักฐานพอ แม้ว่าเอ็ดจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่ได้มีผู้โชคร้ายตกเป็นเหยื่อมากมายนัก แต่เหตุที่เรื่องราวของเขากลายเป็นที่ล่ำลือและเล่าต่อกันมายาวนานก็เพราะวิธีการที่เขาทำกับศพ ช่างวิปริตยิ่งนัก ด้วยเหตุนี้บรรดานักเขียนจึงหยิบเรื่องราวของเอ็ดมาเป็นต้นแบบในการเขียนนิยาย และบทภาพยนตร์หลายเรื่อง และเรื่องที่โด่งดังจนกลายเป็นหนังคลาสสิกที่เริ่มต้นมาจากการเป็นนิยายในปี 1959